Cut loss ให้เร็ว ปล่อยหุ้นที่มีกำไรให้วิ่งต่อ ตามหุ้นแค่ไม่กี่ตัว ถ้าหุ้น break out ให้ถือต่อ อย่าสู้กับเทรนด์ แล้วก็อย่าซื้อหุ้นที่ราคาลงมาเยอะ อันเนี้ยคือเทคนิคของเจสซี่ ลิเวอร์มอร์ คนแต่งหนังสือที่ชื่อกลยุทธ์เก็งกำไรอย่างเซียนหุ้น หรือว่า How to Trade in Stock หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าแบบ basic เลยนะ ที่ทุกคนที่อยากเล่นหุ้นจำเป็นต้องอ่านก่อน เพราะว่าเจสซี่ ลิเวอร์มอร์เนี่ยเป็นคนที่เทรดเก่งมาตั้งแต่แบบโหสมัยแบบหลายสิบปีก่อนน่ะ คือเขาเป็นคนที่แบบเทรดเก่งมากทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีกราฟหุ้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า 20 ข้อคิดดีๆจากหนังสือเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่พูดไปนี่คือเป็นเทคนิคที่เขาเอามาใช้ใช่ไหม แต่ว่าเด็กกำลังจะพูดถึง basic ที่เขาเอามาดู จำเป็นต้องรู้ basic นะ แล้วก็มาคิดในแง่ของเทคนิคของตัวเอง แต่ว่าหลายๆเทคนิคที่เมื่อกี้พูดไปเนี่ย อันเนี้ยเอามาใช้ของเขาได้ เริ่มที่ข้อแรกเลยก็คือต้องศึกษาตลาดที่เราไปลงทุนก่อน สมมติถ้าเราไปลงทุนหุ้นตัวไหนใช่ไหมก็ต้องดูว่าเทรนด์ของตลาดภาพใหญ่เป็นยังไง pattern ของหุ้นตัวนั้นเป็นยังไงบ้าง มี factor ไหนที่จะมีผลทั้งทางด้านบวก แล้วก็ทางด้านลบกับบริษัทที่เราไปลงทุน เพราะว่าพวกนี้มันเกี่ยวหมดเลย ข้อที่ 2 ก็คือต้องมี trading plan ของเราเอง trading plan ก็หมายถึงว่าเราจะเข้าซื้อจุดไหน จะขายจุดไหน risk management ของเราจะเป็นยังไง position sizing ของเราจะเป็นยังไง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยด้วย Jesse Livermore เนี่ยเขาก็จะขึ้นอยู่กับว่า ความมั่นใจของเขากับการเทรดนั้นนะมากน้อยแค่ไหน เขาก็จะกำหนดเป็นตัวที่ทำ position sizing ข้อ 3 ก็คือต้องเทรดกับเทรนด์อันนี้เขาเน้นมากเลยนะ ก็คือว่าถ้าหุ้นเป็นขาขึ้นเขาถึงจะซื้อ ถ้าหุ้นเป็นขาลงเขาไม่ซื้อ เขาเนี่ยจะเก่งเรื่องของการ short commodity ใช่ไหม เมื่อไหร่เห็นเป็นขาลงนี่คือแบบ short หนักมากอะ่ะ เพราะฉะนั้นเขาเน้นอย่างนี้เลยว่าในช่วงที่อะไรเป็นขาลงหรือราคาลงมาเยอะเนี่ยนะ เขาไม่ซื้อเลย เพราะเขาคิดว่าถ้าถูกแล้วอะมันถูกต่อได้ แล้วถ้าเกิดการถัวหุ้นเนี่ย เขาไม่ถัวขาลงแล้วนะ เขาถัวเฉพาะขาขึ้น ข้อที่ 4 ก็คือ technical analysis ก็คือว่าก็ต้องรู้จักนะว่าวิเคราะห์technical เนี่ย มีหลายวิธีใช่ไหมต้องเรียนรู้แต่ละอันไม่ว่าจะเป็น chart pattern indicator ต่างๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็มีจังหวะในการเทรด แล้วก็การดู technical เนี่ยช่วยในการตัดสินใจจากราคาที่เคลื่อนไหวได้ เพราะว่าบางครั้งก็พูดตรง fundamental มันก็ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยใช่ไหม แต่ถ้าเราดู technical ปุ๊บเนี่ยบางครั้งมันทำให้เราซื้อหรือขายได้ราคาที่ดีกว่าคนอื่น ข้อ 5 ก็คือ stop loss order ก็คือทุกครั้งที่เราทำ position อะไรอ่ะเราต้องมี level stop loss ของเราด้วย เพื่อที่จะทำให้ loss ของเราเนี่ย มันไม่ได้เยอะเกินไปใช่ไหมเราก็สามารถควบคุมความเสี่ยงได้ เจสซี่เนี่ยเขาเป็นคนที่เขาจะ cut loss เร็วมาก แต่เวลากำไรเนี่ยเขาจะถือไว้ยาว เพราะเขามองว่าถ้าเขาปล่อยให้ขาดทุนเนี่ยเกิน 10%ของเงินที่ลงไปเนี่ย โอกาสที่จะทำคืนกลับเนี่ยมันค่อนข้างยาก ข้อที่ 6 ก็คือ position sizing หรือว่าเราจะลงเงินเท่าไหร่ในออเดอร์นั้น หรือในคำสั่งซื้ออันนั้น เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็ต้องดูด้วยนะว่าเงินเรามีเท่าไหร่ และความเสี่ยงของเราเนี่ยรับได้มากน้อยแค่ไหน แต่ละคนต้องไปคิดเอาเอง แต่ว่าเรื่อง position sizing เนี่ยสำคัญมาก เรื่องที่สำคัญมากต่อมาก็คือข้อ 7 ก็คือ risk management หรือว่าการบริหารความเสี่ยง อันนี้เนี่ยบางคนอาจจะอยาก บริหารความเสี่ยงด้วยการถือหุ้นหลาย ๆ ตัวในพอร์ตใช่ไหมเพราะเขาคิดว่าอาจช่วยกระจายความเสี่ยงได้ แต่สำหรับ Jesse Livermore เนี่ยเขาก็คือมองว่าต้องทำ stop loss แหละ แล้วก็หุ้นของเขาเนี่ยเขาไม่ลงทุนเยอะเกินไป เพราะก่อนที่เขาจะลงอะไรเนี่ยเขาจะ study ตัวนั้นอะค่อนข้างที่จะลึก แต่ว่าสามารถบริหารได้นะ โดยการจำนวนของหุ้นที่ลงทำ stop loss แล้วก็ใช้ position sizing ที่เหมาะสม ข้อที่ 8 ก็คือต้องอดทนแล้วก็มีวินัยด้วยนะ ก็ต้องคือพูดง่ายคือก็ต้องอดทนอะรอว่า ถ้ามันไม่มีโอกาสเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปลงนะก็นั่งอยู่เฉยๆก็ได้ แต่ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องมีวินัยโดยการที่ execute ตาม trading plan ที่เรามี สมมุติเราคิดว่าโอ้ หุ้นตัวนี้ยังไม่ถึงจังหวะซื้อยังดู sideway อยู่ เราก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเราเริ่มเห็นหุ้นตัวนั้นเป็นขาขึ้น แล้วมันตรงกับ trading plan ที่เราวางไว้เนี่ยยังไงก็ต้องเคาะ ข้อที่ 9 ก็คือต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีอ่ะ เพราะว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้อารมณ์ตัดสินใจอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราอ่ะเสียเงินได้ ซึ่งเขาก็มีเขียนในหนังสือนะว่าเขาก็เคยเสียเงินล้านเหรียญอ่ะ เพราะว่าใช้อารมณ์มากไปหน่อย แล้วก็เทรดเยอะจนแบบ ไม่ได้ตาม trading plan ของตัวเองเลยก็โดนเหมือนกัน ข้อ 10 ก็คือต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ให้ไปวิเคราะห์เลยว่า performance ในอดีตของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อันที่ดีๆเพราะอะไร อันที่แย่ๆเพราะอะไร แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ข้อที่ 11 ก็คือต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแหละ เพราะว่าตลาดเนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ trading strategy ใหม่ๆก็มา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเน้นเลยนะ พวกคนที่ลงทุนเก่งๆว่าเราก็ต้องปรับเรียนรู้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ข้อ 12 ต้องปรับตามสภาพตลาดด้วย สภาพตลาดตอนนี้เป็นยังไง เราก็ต้องปรับตามนั้น เช่น ถ้าตลาดไม่ได้เป็นเทรนด์เป็น sideway เหมือนตลาดในตอนนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมรอให้ตลาดเป็นเทรนด์ก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่น เจสซี่เนี่ยเขาเคยเล่นตอนที่ตลาด sideway ใช่ไหมซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายซื้อแล้วก็ cut ซื้อแล้วก็ cut อะสรุปเสียเงินเยอะกว่านั่งอยู่เฉยๆอีก ก็เลยค่อยๆ ปรับตัวไป ข้อ 13 ก็คือหลีกเลี่ยงการ overtrade นะ เราจะเทรดเนี่ยก็ต่อเมื่อตอนนั้นน่ะโหเป็นจังหวะที่แบบดีจริงๆอ่ะ เพราะถ้าไม่ดีจริงๆแล้วเราเทรดแล้วเราก็เทรดแล้วเราก็เทรดเพราะเราอยากได้เงินเนี่ย อันนี้ก็คือโดนค่าคอมกับโดน stop loss เนี่ยก็กินไปละก็ไม่ดี ข้อที่ 14 อันนี้นี่ต้องยกให้เขาเลยนะ เขาเป็นคนที่เก็บ trading journal เนี่ยเก่งมาก ลูกหลานเขานี่เอามาอ่านต่อ เพราะฉะนั้นคือสำคัญมากเวลาที่เราเทรดอะไรเนี่ย เราต้องบันทึกการลงทุนของเราเอาไว้ว่าอ่ะเราเข้าหุ้นตัวนี้ที่ราคาเท่าไหร่ เพราะอะไรออกตัวนี้เพราะอะไร แล้วก็คอยรีวิวเพื่อที่จะได้ปรับกลยุทธ์ของเราสม่ำเสมอ ข้อที่ 15 ก็คือต้องเข้าใจอะว่าการลงทุนระยะยาวกับการลงทุนระยะสั้นเนี่ยมันต่างกันนะเพื่อที่เราจะได้เลือกกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับ โอกาสที่เราเห็นในตอนนั้น แล้วก็ จังหวะตลาดในตอนนั้นด้วย ข้อ 16 ก็คือ sentiment ของตลาด อันนี้เขาก็อยากจะแบบ ให้ติดตามว่า sentiment ตลาดตอนนี้เป็นยังไง มีปัจจัยอะไรที่ impact ได้บ้าง แล้วก็ข้อ 17 เป็นเรื่องของการ take profit การ take profit เนี่ยเขาสอนไว้แบบนี้เลยนะว่า โอ้ไม่ใช่ว่าแบบ คือต่อให้เขาเป็นคนที่แบบเวลากำไรนะ ให้แบบ let profit run ยาวมาก แต่ณจุดหนึ่งอ่ะเขาก็ล็อก position ออก 50%เหมือนกัน แล้วก็ค่อยถือ position ที่เหลือ การทำ profit taking เนี่ยไม่ใช่ว่าโหเราจะต้องถือไปตลอดให้กำไรเยอะที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าขายได้ตรงไหนที่ราคา high เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากำไรเยอะเกินจุดหนึ่งจะสัก 30%หรือ 40%เนี่ยล็อกกำไรออกครึ่งหนึ่งก่อนก็เป็นทางเลือกที่ดี ข้อที่ 18 ก็คือความสำคัญของ liquidity อ่ะ เพราะว่า liquidity ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สภาพคล่องในตลาดอะนะ สมมติว่าถ้าตลาดหรือว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันไม่มีสภาพคล่องเนี่ย อันนี้เวลาเราต้องออก position เนี่ยก็มี impact เหมือนกัน เจสซี่เนี่ยบางครั้งเขาเทรดเพื่อ commodity ใช่ไหม บางช่วงที่ไม่มี liquidity เนี่ยเวลาขายเขาขายที่ loss เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในมุมของหุ้นน่ะเราไปดูก็ได้ว่า volume การซื้อขายวันหนึ่งอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติเราซื้อ 10 ล้านอ่ะเราออกได้ไหม ถ้าออกไม่ได้เนี่ยหุ้นตัวนั้นอาจจะต้องระวัง แล้วก็ข้อ 19 ก็คือ trading system อันนี้ก็คือทุกคนจำเป็นต้องมีของตัวเอง ก็คือระบบการเทรดอะพูดง่ายๆ คือเราก็ต้องพัฒนาระบบเองว่าอะจะเข้าจะออกจะ take profit จะทำ money management เนี่ยเราอยากจะได้แบบไหน เพราะพอเรามีระบบที่ดีแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำตามได้ง่าย แล้วก็ทำตามได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเราจะประสบความสำเร็จก็มากยิ่งขึ้น แล้วก็ข้อ 20 เมื่อมีระบบของตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้อง stick ตามแผนของเราอะนะ ถ้ามันตรงกับ trading plan ของเรา เราค่อยทำ แต่ถ้ามันไม่ตรงเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำ 20 ข้อนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เนื้อหาหลักๆอะนะที่เจสซี่เนี่ยเขาก็เขียนมาในหนังสือเล่มนี้ แต่ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมเนี่ย ลองไปอ่านก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เขาก็แปลภาษาไทยมาเป็นเวอร์ชันใหม่ละ ขายดีพอสมควรเลย รอบนี้เห็นพิมพ์ไปครั้งที่4แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าใครที่ชอบเทรดลองอ่านเล่มนี้ดูสนุกเลย และถ้าเกิดสมมติว่าวิดีโอนี้ดี อยากจะแชร์เพื่อนที่เทรดหุ้นฟังเหมือนกัน อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้ให้เขาด้วย แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วิดีโอดีๆ อย่างนี้เนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ